ได้เลยครับ วันนี้นะครับพี่หมีครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นแทนน้องค่ะ
โอ้พี่ก็ไม่แพ้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอสแกนก่อนขอดูก่อนแอบดูก่อนว่าใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัล
ต้องอยู่เท่านั้นนะคะถึงจะได้จักรยานนี้กลับบ้านไปด้วยค่ะทำไมมือสั่นอย่างนั้นล่ะคะพี่
โอ้โหนะครับ
พากันไปหาเอาโบมาแต่ไสก็
ผู้โชคดีครับ เป็นผู้ชายครับ
โอ้ย
เตรียมตัวเลยค่ะ
สีสันคัก
เป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชาย พยัญชนะออ่างครับ
ล่าสุดก็ยัง
ออ่างครับออ่างมีไหมครับที่ชื่อออ่างแล้วนะครับ แอลไม่ใช่ครับเป็นผู้ชายครับ
ไปแล้วค่ะบอกเถอะค่ะพี่
เอาให้พี่หมีพูดดีกว่าครับไม่กล้าพูดครับ ไม่กล้าพูดแล้วครับ
นะคะถ้าท่านนี้อยู่ได้นะคะท่านเด็กผู้โชคดีนะคะคือคุณอนิรุต
เอาน้าเดือนไปไหน
คุณอนิรุตอยู่แถวนี้ไหมคะอนิรุตโฮมี มีไหมคะ
เฉพาะคนที่อยู่ในงานนะครับ
อยู่แถวนี้ไหมคะ นะ
เอ้ามาแล้วครับพี่หมี
มาเลยไหมคะโอ้โห
มาแล้ว
ใช่ชื่อเราไหมคะ
เดี๋ยว
ขอทราบเบอร์โทรค่ะอนิรุตอะไรคะ โฮมีค่ะจากน้องๆจากเรียนอะไร
จากวิทยาลัยศาส
วิทยาลัยศาสขันธ์อยู่ใกล้ๆเรานี่เองครับเพื่อนบ้านเรานี่เอง
จากสถานค่ะ เราจะเอาจักรยานไหมเพราะว่ารู้สึกว่ามันคันเล็กกว่าเรา
ครับ
เราสละสิทธิ์ได้นะ
เดี๋ยวขึ้นรับไหมหรือว่าตรงนี้เลย
ไม่สละสิทธิ์โอเคค่ะขึ้นไปรับบนเวทีได้เลยค่ะ
ขึ้นรับบนเวทีเลยจ้ะ
ขึ้นบนเวทีเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะผู้โชคดีของเราในวันนี้นะคะน้องก็ยังเป็นเยาวชนอยู่นะคะวันนี้น้องก็จะปั่นจักรยานค่ะ
กับวิทยาลัยเลยอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองครับ
ขี่ไปนู่นค่ะวิไลกาฬสินธุ์ด้านนู้นนะคะ
วันนี้นะครับจะได้รับมอบนะครับจากท่านประธานในพิธีครับเป็นจักรยานสีแดงครับคันใหญ่เบ้อเร่อเลยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ น้องอนิรุทธนะครับได้รับจักรยานปั่นกลับบ้านครับวันนี้
ค่ะ แล้วขอเรียนเชิญท่านถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะมาค่ะ เรามาสคอตนะคะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยกันนะคะยิ้มนะคะทุกคนยิ้มนะคะ
ด่านโดน ให้โชคดี ปั่นเป่า ให้พี่บาทห่วงรอค่า พายาที สิ่งร้าย ใน กายนี้ จงแพ้พ่ายมาไล่ไปจง แผ่พ
มาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเจ้า มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ๋ยมา หอดแล้วขวัญแก้วให้อยู่กินมีบายสี ทั้งไก่ต้ม ขนมและไข่ กล้วยและอ้อยมีพร้อมโซ่อา มาเยอะ ขวัญ เอ๋ย มาเยอะขวัญเจ้า มาเยอะขวัญเอ๋ย มาเยอะขวัญเจ้า
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญไปให้เลียลาเลียลาขวัญไปหน้าให้เลียลอยเลียลอยขวัญไปให้เลียลาเลียลาขวัญไปหน้าให้เลียลอยเลียลอยขวัญลา มาเยอะขวัญ
มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้องเอ๋ยกาฬสินธุ์นี่ดินดำแมนบ่เนี่ย
มาเต้น เด็กๆเอาอยากมาเต้นหออาหาหออาหาหออีอีหออี
แกล้งเดียวกันบ่เนี่ย เออ เออ เฮ้ยบ่
ข้ามไปซะก่อน
เดี๋ยว
อะไรคะคุณครูขา
แกล้งเดียวกันบ่น่ะ
ว้ายว้า
เออหนาวพูดทำไม
ย เออมาพี่เด้อ มันจะมาหลงกลุ่มบัดเนี่ย ว้ายจังไหนบัดเนี่ยก็มูหลายแต่บัดมือเนี่ยน่ะ ตื่นเต้นค่ะคุณครูขา
มาโมหลายมาหลายคนมื้อนี้แนะนำโตก่อนแนะนำโตทีละคน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิง ชนกนันท์บุรณะหิรันค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้อเหรียญน้องหยัง
จาก น้องกระดืบค่ะ
น้องกระดึบ จากโรงเรียนไหนจะเฝ้าจากโรงเรียนหยังน่ะ
จากโรงเรียน วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ
เอาบ่ คือเถ่าแถนโรงเรียนนี่
สวัสดีค่ะ
เสียงเป็นอย่างลูก
เสียงปกติค่ะ
เสียงปกติ
ใช่ค่ะ ชื่อนางสาวจุฑามาศโพก้านะคะ ชื่อเล่นน้องมิดไนค่ะ
แปลให้คู่นะ
น้องอีหยังก่อน
น้องมิดไน น้องมิดไน
น้องมีแต่งพนักงานที่เรา
มีไตมีไต
안 녕하세 요
ตัวสุดท้าย ปาด
สวัสดีครับ
เว้ย
ผมคิมโจยอนครับ
คิมจอยอนบอกว่า มันแมนอยู่วะ
ครับ เกิดอยู่โคเรียครับ
เกิดอยู่ภูเวียง
โคเรียครับ
โคเรีย
ครับ
มันใส่สุดผู้หญิงมันก็ว่าผู้ชายวะ
ใส่เป็นโมเมียที่ซื้อครับ
2 3 4พี่น้องเอ้ยยับเข้ามาใกล้ๆพี่น้องในงานวันเด็กของเฮามือนี้ งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 มวนจังหวัดลำสิ่งลำยาวพี่น้อง ไป ตีตีตีตะลีตีหยุดอ้าวเอาดนตรีก็มาหยุด มาเอาของรางวัล
จ้า มาเบิ่งไดโนเสาร์บ่จ้า ตามแก๊งคณะนักเรียนนี่ละจ้า วาดไหมระบายสีไหม ไม่ระบาย แน่ นักเรียนเมื่อยนักเรียนเมื่อยล่ะ
ยังสองยังสอง
ไป เอา แย่งดีไหม เอา bye bye นะ bye bye โอเค เพื่อน bye bye
ยืนเฮียงกันเออไอ้อุ่นเลี้ยวบังแม่ไอ้
เอียงเอียงหมุนตามหมุนตามหมุนตาม ให้มันอยู่กว้างๆให้มันอยู่กว้างๆเข้า โอเคสวยงามสวยงาม สวยงามสวยงามขยับตามได้
สิพาเด็กน้อย เข้าดงเข้าป่า วันเด็กแห่งชาติปีละเทือ เสาร์ที่2ของสัปดาห์ของปีใหม่ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ผู้ใหญ่ในวันหน้าอาจจะได้เป็น